3คำถามนะครับที่ต้องตอบให้ได้ก่อนที่จะมีภรรยาคนที่2ครับวันก่อนนะครับได้มีลูกเพจคนหนึ่งนะครับได้เข้าทักถามในเพจนะครับว่าโค้ชครับผมอยากมีภรรยาเพิ่มครับแต่โดยส่วนใหญ่ภรรยาจะมาปรึกษาเรื่องสามีมีคนอื่นสามีนอกใจหรืออะไรก็ตามแต่ที่ผมตกใจคือคนเป็นสามีนะครับมาปรึกษาว่าผมขอมีภรรยาเพิ่มควรจะทำไงดีมาปรึกษาว่าเนี่ยผมหาผู้หญิงไม่ได้เลยผมเห็นลูกเพจของโค้ชเนี่ยมีผู้หญิงเยอะช่วยแนะนำหน่อยอะไรแบบนี้ผมตอบกลับไปว่าตามใจนะครับเขาก็ตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมไม่ห้ามหรืออะไรก็ตามผมบอกว่าคือถ้าดูแลไหวคุณก็มีได้ครับเพราะว่าจะไม่สามารถไปห้ามเขาได้เพราะความเชื่อทางศาสนาเขาอนุญาตให้มีภรรยา4คนนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมโพสต์เคสปัญหาความสัมพันธ์มาหลายร้อยเคสนะครับก็คือว่าจะมีปัญหาอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆคือว่าสามีเนี่ยคือไปมีภรรยาเพิ่มโดยที่ไม่ได้ทำตามหลักศาสนานะครับโดยมีเพราะเหตุผลอารมณ์ทางเพศอะไรก็ตามและสุดท้ายทำให้ทุกอย่างแย่กว่าเดิมนะครับวันนี้ผมมีหลักคิดนะครับสำหรับคุณผู้ชายหรือหนุ่มๆนะครับที่กำลังอยากจะมีภรรยาเพิ่มนะครับถ้าตอบคำถาม3คำถามเหล่านี้ได้เนี่ยก็โอเคแต่ถ้ายังตอบไม่ได้เนี่ยบางทีต้องกลับไปแก้ไขตัวเองใหม่อีกหลายข้อเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะอธิบายว่าแต่ละข้อมันมีอะไรบ้างครับข้อที่1นะครับก็คือว่าจะมีนะครับเหตุผลมีเพราะว่าแรงขับทางเพศหรือว่าเหตุผลทางด้านศาสนานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับมักจะอ้างนะครับเหตุผลทางศาสนาทำตามแบบอย่างนบีนะครับทำตามแบบอย่างของผู้รู้ทางศาสนาหรืออะไรก็ตามครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยไม่เคยทำตามสิ่งที่นบีบอกเลยจริงๆก็คือว่าตอนที่นบีเขาแต่งงานเนี่ยเขาไม่ได้มีแต่งงานด้วยเรื่องทางเพศแม้แต่ครั้งเดียวเลยเขาแต่งงานเพราะเหตุผลทางศาสนาล้วนๆเขาไม่ได้แต่งงานกับหญิงโสดเขาแต่งงานกับแม่ม่ายคนที่ไปรบแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เขาสัญญาว่าจะดูแลภรรยาของคนที่ไปรบด้วยกันถ้าเกิดดูแลโดยที่ไม่รับแต่งงานบางทีก็อาจจะดูแลลำบากครับเขาก็เลยแต่งงานบางคนก็อายุ60จะมีสาวโสดก็คนเดียวก็คือลูกสาวของเพื่อนสนิทที่เหมือนกับว่าฝากฝังไว้นะครับลองถามตัวเองว่ากำลังมีอารมณ์ทางเพศอยู่หรือเหตุผลทางศาสนานะครับข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผู้ชายนะครับแต่งด้วยอารมณ์ทางเพศก็คือว่าเวลาถูกภรรยาห้ามเนี่ยหงุดหงิดนะครับจะกระฟัดกระเฟียดนะครับข้อ2คือว่าเวลาต้องการผู้หญิงมากๆเนี่ยจะสัญญาทุกอย่างเลยจะบอกว่าจะให้นู่นให้นี่ให้ได้ทุกอย่างเลยนะครับโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคนรอบข้างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำผิดศีลธรรมครับบางทีก็แอบไปคุยก่อนบางทีก็ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับบางทีก็อาจจะแบบว่าแอบมีอะไรนะครับหรือว่าพาผู้หญิงไปนอนก่อนแล้วก็ค่อยมาแต่งทีหลังอะไรเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยล้วนเป็นอารมณ์ทางเพศทั้งนั้นนะครับสิ่งสำคัญคือถ้าเราตัดสินใจแต่งงานด้วยอารมณ์ทางเพศเนี่ยอารมณ์ทางเพศมันมีขึ้นมีลงนะครับอารมณ์ทางเพศลดลงเราก็จะเหมือนไม่สนใจแล้วก็กลับไปสนใจสิ่งที่เป็นหน้าที่หลักของเราก็คืองานแล้วก็ลูกๆแล้วก็ภรรยานะครับแล้วก็ทิ้งๆขว้างๆกับภรรยาที่เข้ามาด้วยอารมณ์ทางเพศเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะต้องดูแลเขาไปตลอดชีวิตไม่ใช่เอามาเพื่อสนองตัณหาหรืออารมณ์ทางเพศนะครับข้อ2เนี่ยคือมีความสามารถในการเลี้ยงดูหรือยังนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านการเงินนะครับความสามารถด้านร่างกายนะครับหรือความสามารถด้านการแบ่งเวลาหรือให้ความยุติธรรมหรือว่าความสามารถในการเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจนะครับซึ่ง สามีหลายคนเนี่ยยังต้องพึ่งเงินของภรรยาด้วยซ้ำครับบางทีภรรยาต้องช่วยผ่อนบ้านผ่อนรถบางทีภรรยาต้องดูแลกับข้าวกับปลาเองครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเรายังต้องพึ่งภรรยาเนี่ยพอเราแต่งงานภรรยาคนที่2เนี่ยแล้วภรรยาคนที่2เขาไม่มีเงินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอาเงินของตัวเองเนี่ยเอาไปให้ภรรยาคนที่2ได้แต่พอภรรยาคนแรกเนี่ยให้เขาดูแลตัวเองสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นก็ทำให้กลายเป็นแบบว่าเกิดความไม่ยุติธรรมครับเพราะในหลักการของการแต่งงานในศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะเน้นไว้เลยว่าต้องยุติธรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องเงินทองที่ต้องแบ่งนะครับหรือว่าการปฏิบัติตัวต่างๆต้องยุติธรรมมากที่สุดนะครับเงินจะกินข้าวเงินจะค่าเทอมให้ลูกยังไม่มีแล้วพอเราไปแต่งเพิ่มกลายเป็นว่าเพิ่มภาระ2เท่าดีไม่ดีก็คือว่าเราก็เอาไปเอาเงินของภรรยาคนแรกแหละไปจุนเจือภรรยาคนที่2ครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะเกิดปัญหาครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเคสกรณีที่ผู้ชายยังต้องพึ่งผู้หญิงโดยส่วนมากจะจบที่การหย่าร้างนะครับหรือไม่ก็ฝ่ายหญิงก็จะบังคับให้ฝ่ายชายไปหย่าร้างภรรยาคนที่2ครับส่วนใหญ่นะครับคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงประเด็นนี้เลยคนที่รับผิดชอบมากๆเขาจะไม่กล้าที่จะมีเพิ่มด้วยดูความพร้อมของตัวเองแต่คนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเนี่ยเขาจะไปแต่งเลยโดยที่ค่อยไปตายเอาดาบหน้าและสุดท้ายเนี่ยก็คือพังทุกฝ่ายภรรยาคนที่2ก็เสียใจภรรยาคนที่1ก็เสียใจลูกก็เป็นซึมเศร้าและทุกอย่างก็พังหมดเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านศาสดาให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือว่าความรับผิดชอบนะครับถ้าเกิดคุณยังรับผิดชอบตัวเองยังไม่ได้ยังรับผิดชอบหน้าที่แรกยังไม่ได้การชะลอไว้ก่อนหรือการที่แบบว่าไปทำตัวเองให้ดีขึ้นอาจจะดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราเอาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราต้องดูแลเขาจนแก่เฒ่านะครับไม่ใช่ว่าเรารู้สึกเบื่อเขาเมื่อไหร่เราก็ทิ้งแบบนี้มันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบไปถึงวันตายเลยนะครับข้อที่3ครับเวลาจะแต่งนะครับดูดีๆนะครับว่าแต่งแล้วเนี่ยทุกคน happy ขึ้นไหมคนในครอบครัวเรามีความสุขขึ้นไหมหรือทุกคนแย่ลงภรรยาเรามีความสุขขึ้นไหมลูกๆเรามีความสุขขึ้นไหมไม่ใช่ว่าพอแต่งแล้วเรามีความสุขคนเดียวแต่ทุกคนทุกข์กันหมดเลย ญาติของพ่อแม่พี่น้องของเราคือทุกคนทะเลาะกันหมดแต่ว่าเราสบายตัวคนเดียวเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่เราลำบากครับกับภรรยาคนแรกครับตอนที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราแบบช่วยเหลือกันและกันนะครับแต่วันหนึ่งผู้ชายหลายคนเนี่ยพอเริ่มมีเงินมีทองพอเริ่มสบายเนี่ยเริ่มอยากจะมีภรรยาเพิ่มโดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับบางทีผู้ชายหลายคนนะครับจะชอบแบบว่าอ้างว่าคุณไม่ทำตามหลักศาสนาเลยเนี่ยจริงๆคือภรรยาทุกคนเขาก็เชื่อหลักศาสนานะครับแต่ว่าทุกคนเขามีหัวใจครับเวลาเขามีหัวใจเนี่ยเขาจะเจ็บปวดเวลาที่เขารักคุณมากแล้วก็วันหนึ่งวันที่คุณไปรักคนอื่นเพิ่มเติมหรือไปมีคนอื่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเจ็บปวดแล้วก็บางความเจ็บปวดของเขาเนี่ยอาจจะแบบว่ามันเกินเยียวยามันเกินการควบคุมของจิตใจเขานะครับหลายครั้งนะครับความเจ็บปวดตรงนี้ส่งผลไปเลยครับกลายเป็นโรคแพนิคกลายเป็นโรควิตกกังวลกลายเป็นซึมเศร้าครับอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดคุณไปทำเรื่องนี้แล้วก็คุณอย่าไปซ้ำเติมเขาเพราะว่าการที่เขาเป็นแพนิคการที่เขาเป็นซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับอาจจะเป็นแผลใจที่มันรุนแรงครับซึ่งเป็นหน้าที่สามีที่จะต้องเยียวยาแผลใจตรงนี้แต่จะดีที่สุดก็คือว่าถ้าเรายังไม่มีความสามารถตรงนี้ถ้าเรายังทำแล้วให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้บางทีอาจจะต้องถามตัวเองว่ามันคุ้มค่าไหมถ้าเราโดนกระทำและเจ็บปวดขนาดเดียวกันนี้เราจะเกิดอะไรและอย่าลืมนะครับว่า ลูกๆของเราครับถ้าเกิดเรามีลูก 5 คน ความเจ็บปวดของลูกก็จะคูณ 5 ถ้าเรามีลูก 3 คนความเจ็บปวดก็คูณ3ครับลูกบางคนนะครับบางทีก็คือว่าเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันนะครับจนกลายเป็นซึมเศร้าอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะแต่งงานลองคิดดูให้ดีนะครับว่าความสุขของคนรอบข้างสำคัญไหมนะครับถ้าเกิดแต่งแล้วที่เหลือเขาจะทุกข์ไปตลอดไปเนี่ยคุณรับผิดชอบไหวไหมถ้าเกิดเขาซึมเศร้าคุณช่วยดูแลได้ไหมไม่ใช่ว่าพอเขาซึมเศร้าคุณก็ด่าซ้ำคุณก็หาว่าเขาดราม่าแล้วก็คุณก็แบบทอดทิ้งเขาไปนะครับเพราะนั้นความสำคัญมากที่สุดเลยคือคุณต้องรับผิดชอบให้ได้นะครับถ้าเกิดยังรับผิดชอบไม่ได้อย่าคิดจะมีเพิ่มครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหาเหล่านี้นะครับแล้วก็เกิดแผลใจนะครับคุณภรรยาหลายคนเกิดแผลใจที่สามีไปมีคนอื่น และไม่สามารถใช้ชีวิตได้นะครับเกิดความระแวงหรืออะไรก็ตามครับการ coaching ปลดล็อกก็คือสามารถช่วยได้ครับมีอยู่เคสหนึ่งนะครับภรรยาคนหนึ่งที่เขาถูกสามีไปแต่งเพิ่มนะครับแล้วสุดท้ายทำให้เขาแบบไม่สามารถใช้ชีวิตได้นะครับก็คือนอนไม่หลับระแวงทั้งคืนแล้วก็สุดท้ายก็แบบว่ากินข้าวไม่ได้ดูแลลูกไม่ได้หรืออะไรก็ตามแล้วก็เขาก็ตัดสินใจมา coaching ปลดล็อกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากที่เขาได้เยียวยาแผลใจนะครับที่เขาได้ถูกกระทำโดยสามีครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามองเห็นข้อดีต่างๆเขามองเห็นจุดบกพร่องตัวเองแล้วก็เขายอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดียังไงกับเขานะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มกลับไปคุยกับสามีได้เหมือนเดิมเริ่มให้อภัยครับเริ่มกลับมาดูแลลูกเริ่มกลับมาโฟกัสตัวเองนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับที่อยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นมีความสุขขึ้นแล้วก็เยียวยาบาดแผลทางจิตใจแล้วก็สามารถป้องกันนะครับเหตุการณ์ที่จะไม่พึงประสงค์ในอนาคตนะครับก็ติดต่อนะครับเรียนคอร์ส Self Coaching นะครับหรือติดต่อโค้ชส่วนตัวก็ได้ครับพิมพ์เข้ามาทาง Line OA นะครับ @coachadinan พิมพ์ SC นะครับแล้วก็ใครอยากสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ